ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อกขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา เขาและเธอคือใครเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครฮะ
ประสบการณ์ของหนูเองที่โรงงานที่ทำงานนี้เองค่ะ
เป็นประสบการณ์ตรงเลยนะ
ใช่แล้วก็ตอนเนี้ยที่นั่งเล่าอยู่ก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
โอ้โหเอาเป็นว่านะฮะตอนนี้คุณแหวนเล่าเรื่องนี้อยู่ในที่จุดเกิดเหตุกับเรื่องนี้เลย
ใช่ค่ะ
เอาละฮะย้อนกลับไปแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้เราฟังเกิดอะไรขึ้นครับ
เดี๋ยวหนูขอพูดก่อนนะคะถ้าแบบว่าพูดเร็วหรือว่าพูดลิ้นพันกันเพราะว่าตื่นเต้นเนี้ยขอโทษด้วยจริงๆนะคะ
เอาแบบสบายๆเหมือนเล่าเรื่องให้พี่ฟัง สักเรื่องหนึ่ง
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ โอเคค่ะนั้นมาเริ่มกันเลยนะคะ
ครับ
คือว่าอันนี้เหตุการณ์แรกก่อนนะคะพี่เป้ ตอนแรกอ่ะหนูเนี่ย อ่าหนูเนี่ยเป็นเด็กประเทศไทยเนาะแล้วก็เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์
อืม ครับ
ก็บินมาทำงานเกาหลี ปีแรกเลยที่มาที่โรงงานเนี้ย ก็ช่วงนั้นหนูเข้ากะดึกพอดีแล้วก็มันจะมีช่วงที่เราพักเบรกเหมือนพักกินข้าวตอนเที่ยงค่ะพี่เป้แต่เป็นกะดึกนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีเข้ามานอนในห้องแต่งตัวผู้หญิงอะเนาะเราก็จะมีพักเบรกเข้ามานอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็วันนั้นหนูก็มานอนกับน้องผู้หญิงอีกคนนึงอันนี้เอ่ยชื่อน้องได้อยู่หรอกชื่อน้องพึ่ง
ครับ
ก็เข้ามานอนด้วยกันแล้วก็ปิดไฟ เดี๋ยวหนูอธิบายห้องแต่งตัวผู้หญิงก่อน เปิดประตูเข้ามานะคะพี่เป้ ด้าน ซ้ายมือจะเป็นห้องอาบน้ำ
อืม
ด้านขวามือจะเป็นตู้ล็อกเกอร์
ครับ
ของผู้หญิงอะค่ะ ยาวมาถึงข้างหน้าและตรงข้างหน้าตรงข้ามประตูก็จะเป็นตู้ล็อกเกอร์เหมือนกัน
อืม
แล้วคราวนี้เวลาพวกหนูนอนเนาะเราก็ปิดไฟนอนเนาะ หนูก็นอนติดกับประตูห้องน้ำส่วนน้องพึ่งก็นอนข้างๆหนูแต่ว่าจะขยับออกมาตรงตู้ล็อกเกอร์ผู้หญิงหน่อย
ครับ อืม
แล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือว่า คือเรานอนอ่ะแต่ว่าเราก็นอนไม่ได้เต็มที่นะพี่เป้มันประมาณว่าเขาเรียกนะ ครึ่งหลับครึ่งตื่นอ่ะเหมือนสลึมสลืออะ
อืมอืม ครับ
เสร็จแล้วคราวนี้เบนก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยทำไมเรานอนแล้วรู้สึกว่าเหมือนแบบ ตัวเรามันแบบ ขยับขยับไปตรงห้องน้ำวะทั้งที่ก็ไม่ได้นอนติดห้องน้ำขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
หนูก็แบบ เฮ้ยมัน ไม่ใช่แล้วนะเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเหมือนเราโดนอะไรสักอย่างเงี้ยแต่ก็คือแบบยังไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นหนูก็ดันตัวเองออกมาอีกออกมาจากประตู
เออ ครับ
เสร็จแล้วคราวนี้หนูก็ว่าหนูดันออกมาเนาะแต่มาคราวนี้มาสัมผัสที่สองมันมีมืออ่ะพี่เป้
อืม
มันมีมือออกเหมือนแบบในความรู้สึกเราเนาะเรารู้สึกตัวได้เนาะ มันมีมือเหมือนมาคว้าที่เอวหนูอะ
อา
คว้าปุ๊บ เขาก็เหมือน พยายามดึงหนูให้มันไปชิดกับห้องน้ำอ่ะเหมือนจะลากเข้าห้องน้ำอ่ะ
เออ เออครับ
หนูก็แบบพยายามทำตัวแบบแข็งอ่ะพี่เป้คือแบบให้มันแบบมึงลากกูไม่ได้ขอโทษนะคะ
ยื้อ เออเหมือนยื้อเอาไว้ฝืนเอาไว้
ประมาณนั้นแหละ
อืม
ใช่ เสร็จแล้วหนูก็แบบว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าเราโดนหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย หนูก็พยายามแข็งสักพักหนูก็ดันตัวเองให้กลับมาอีก
อืม
สักพักช็อตสุดท้ายอ่ะพี่เป้ เขาเหมือนไม่ยอมหนู เขาดึงหนูให้ติดเข้าประตูเลยพี่เป้
อืม เออเหมือนกับเขาดึงเราเข้าไปในห้องน้ำเลย
ใช่คือแบบเขาไม่ได้ดึงธรรมดานะพี่เป้อันที่สามเนี่ยรอบที่สามอ่ะดึงให้หนูอ่ะตัวติดกับประตูห้องน้ำเลยอ่ะแบบประมาณเรารู้สึกตัวว่าเราคนดึงอ่ะ
เออ อืมๆ ครับ
หลังคือติดกับฝาประตูอ่ะหนูก็แบบอุ้ยไม่แล้วหนูก็แบบจะเรียกน้องมันก็เรียกไม่ได้เนาะเจ้าพึ่งอ่ะ หนูก็แบบอุ้ยเหมือนเราโดนอำไปด้วยแล้วเราก็รู้สึกตัวด้วยอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มันก็แข็งคาประตูนั่นแหละพี่เป้
ครับ
หนูก็เลยแบบอุ้ยจะทำไงดีวะหนูก็โอ้ยนะโมตัสสะนะโมตัสสะคิดในใจเนาะ
อืม
ก็เลยคิดถึงแม่โอ้ยแม่เอ้ยแม่เอ้ยช่วยหนูด้วยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
ครับ
เสร็จแล้วก็พอคิดได้คำสุดท้ายที่เรียกแม่เนาะ มันก็หลุดออกมาแล้วหนูก็ปลุกน้องเลยว่า พึ่งพึ่งนอนไม่ได้แล้วว่านอนไม่ได้ ทำไมพี่เป็นไร
อืม อืม
โดนดิ
<chuckles>
มาทำงานได้อาทิตย์เดียวโดนแล้วหนูก็บอกกับน้องงี้เนาะ
ครับ
พึ่งก็เลยว่าเฮ้ยจริงเหรอพี่แหวนหนูก็หนูมาทำงานก่อนพี่ได้2 เดือน3 เดือนหนูยังไม่โดนอะไรเลยนะหนูมานอนคนเดียวหนูก็มานอนนะพี่
อืม
คราวนี้หนูเลยบอกเอ้ยสงสัยฉันนี่เซนส์ดีมากเลยกับเรื่องพวกนี้เนี่ยโดนอีกแล้ว
ครับ
เสร็จแล้วเจ้าพึ่งก็พาหนูออกไป พอตั้งแต่นั้นมาหนูไม่เคยนอน ในห้องแต่งตัวผู้หญิงเลยต้งแต่ทำงานปีแรกจนตอนนี้5
เอัอ
ปีหนูยังไม่เคยนอนเลยพี่เป้
ครับ
นี่คือเหตุการณ์แรกค่ะที่เจอในห้องแต่งตัวผู้หญิง
อืม
ต่อเหตุการณ์สองเลยนะคะ
ครับ
ค่ะเหตุการณ์สองเนี่ย มันไปเกิดขึ้นที่ห้องหนูอันนี้อาจหนูคิดเองหรือเปล่าหนูไม่รู้นะพี่เป้ หนูไปที่ห้องหนูใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวหนูอธิบายห้องหนูก่อนเขาเรียกที่นี่เขาจะเรียกอพาร์ตเตอร์เนาะก็คล้ายๆกับอพาร์ตเมนต์ที่บ้านเราละค่ะ
อาๆ
แต่ว่าเขาจะมีเฟอร์นิเจอร์มีอะไรให้หมดทุกอย่างอะไรเงี้ย คราวนี้ห้องหนูก็คือเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ทางซ้ายมือจะเป็นตู้เย็นจะเป็นพวกเครื่องครัวทำกับข้าวซิงค์ล้างจานอย่างเงี้ยพี่เป้
ครับ
ตรงข้างหน้าเราก็จะเป็นห้องน้ำ ฝั่งทางขวามือก็จะเป็นห้องนอนเราคือห้องโล่งแต่ว่ามีตู้มีอะไรให้นะคะ คราวนี้พอคือหนูกับแฟนเนี่ย จะเป็นแบบสายดื่มอะค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ดื่มเยอะขนาดนั้นเนาะแต่คือว่าเราก็เป็นคนไทยอะพี่เป้
อืม
พอเราดื่มใช่ไหมอย่างหนูกินโซจูเงี้ยเลิกงานมาเนาะ
ครับ
หนูก็แบบอ่ะเราจะกินปุ๊บเราก็เอ้ยเราเส้นดีไหมวะเราก็เพิ่งมาเราก็ไม่รู้เนาะ
อืม
เราก็อ่ะถ้าเราจะกินเราก็เส้นเขาหน่อยละกันเพราะว่าเราเพิ่งมาอยู่ใหม่หนูก็คิดอย่างนี้หนูก็เอาแก้วเป๊กอ่ะลินแล้วก็วางไว้แล้วหนูก็พูดว่ามากินเด้อจ้าอะไรเงี้ยนะหนูก็พูดงี้เลยได้พี่เป้
ครับ อืม ครับ
พอหนูพูดงี้ปุ๊บ หนูก็ คือวันนั้นที่หนูเลิกงานมามันจะเป็นกะเช้าแล้วหนูก็นอนตอนกลางคืนเนาะ
ครับ
พอหนูวางแก้วปุ๊บ ก็กินข้าวเสร็จอะไรเงี้ยก็เข้าไปนอน แต่เหตุการณ์ไม่จบตรงนั้นพี่เป้
อืม
หนูนอนได้สักพักประมาณ4 หรือ 5 ทุ่มนี่แหละช่วงราวๆเนี้ย มันมีเหตุการณ์เหมือนที่หนูอยู่เจอที่ในห้องแต่งตัวอีกแล้ว
เออ
คือ ประมาณว่าหนูนอนอยู่บนที่นอนแต่ มันมีมือมาจากไหนไม่รู้
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว มาเกาะที่เอวหนู
เออ
แล้วก็ดึงหนูไปอีก แต่ว่าเขาไม่ได้ดึงแรงนะคะพี่เป้แบบเหมือนทยอยดึงอะดึงให้ขยับทีละนิดทีละนิดอะ
อืมๆ
หนูก็เลยแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรก็แบบยังแล้วดึงไปก็ดึงเอาดึงอ่ะลองดูจะดึงไปถึงไหน
ครับ
คิดในใจนะแต่ก็กลัว
เออ
แต่สักพักก็เขาเหมือนเขารู้ว่าเรารู้อะ เขาก็ไม่ดึงนะพี่เป้แต่เหมือนมืออะยังคล้องอยู่ที่เอวไง
อืม
หนูก็เลยแบบไม่ได้แล้วหนูก็พยายามขยับไปหาแฟนหนูพี่เป้หนูก็ดันตัวเองให้ขยับไปติดกับแฟนเลยนะ
อืม ครับ
สักพักเอาอีกแล้วดึงอีกแล้ว หนูก็โอ๊ย คิดในใจเนาะแม่งจะดึงกูทำไมวะโอ๊ยขอโทษนะคะ
อืม ครับ
ก็เลยว่าจะดึงกูทำไมวะอะไรเงี้ยอะไรนักหนาเนี่ย ก็เลยแบบพอแบบเราไม่ไหวเราก็กลัวว่าเราสั่นอ่ะพี่เป้
อืม
คือมันโดนจากโรงงานมาแล้วอ่ะ พอรอบที่สามปุ๊บหนูแบบ พยายามฝืนตัวเองอ่ะให้ตัวเองไปติด กับแฟนตัวเองให้ได้อ่ะ
เออ
พอหนูครั้งที่สามหนูติดแฟนได้ปุ๊บหนูกอดจนแน่นจนแบบ คือกอดแบบจนแฟนหายใจไม่ออกอ่ะ
อืม
แล้วแฟนเขาก็ตื่นมาเนาะมือนั้นก็หายแฟนก็ตื่นมาก็ถามว่า
ครับ
แหวนเป็นอะไร
อืม
หนูก็เลยถามว่าเธอโดนอีกแล้วอะ โดนอะไร เนี่ยเหมือนโรงงานเลยโดนอีกแล้วอะ จนแบบหนูไม่ไหวหนูร้องไห้อะพี่เป้หนูแข็งอะ
อา
แล้วเขาก็เลยแบบประมาณใจเย็นๆเธอได้ไหว้พระไหมอะไรเงี้ยสวดมนต์ก่อนนอนไหมหนูก็เป็นคนแบบไม่ได้แบบคิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะพี่เป้เวลานอนก็นอนเลยเนาะเราเหนื่อยเนาะ
อืมครับ
แฟนเขาก็เลยว่าเออเธอเดี๋ยวเธอก็สวดมนต์ก่อนนอนแล้วกัน แฟนก็หันมากอดแบบกอดหนูให้แน่นๆเลยนะหนูบอกว่าเอาแน่นๆเลยนะเธอ
อืม
คือความกลัวน่ะพี่เป้
ครับ
ก็ให้เขากอดจนยันเช้าวันที่สองมาเหตุการณ์เหมือนเดิมก็เป็นเหมือนเดิมอีกพี่เป้ แต่คราวนี้พอแฟนหนูบอกว่า ตัวเองต่อไปเราไม่ต้อง ไหว้ดีไหม ถ้าเราไหว้เขาใช่ไหมเขาก็จะมาหาเรานะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยคิดว่าเออ เรากินแล้วก็กินแต่เราแล้วกันทั้งนั้นอ่ะไม่ต้องไหว้หรอกถ้าไหว้ปุ๊บเดี๋ยวก็มาอีก
อืม ครับ
แต่เราคิดผิดพี่เป้ เหมือนเราเคยเรียกเขามากิน
อืม
แต่เราไม่ไหว้เขา รู้ไหมพี่เป้แฟนหนูเขาตื่นมาจะเข้าห้องน้ำเหมือนสลืมสลือนะกำลังจะลุกอ่ะ
อา ครับ
แฟนหนูก็บอกว่า เหมือนมีคนเดินมาตรงที่หนูวางแก้วโซจูอะ
อืม
แบบเห็นเลยอ่ะเป็นเงาคนอ่ะแล้วมาแบบเห็นว่าเป็นแบบแก้วโซจูอ่ะเหมือนมีคนมารออ่ะ
เออ
พอแบบไม่มีแก้วโซจูเหมือนเขาหันมาที่ห้องเราเงี้ย
ครับ
แต่เหมือนเขารู้ตัวว่าแฟนหนูเห็นเขาเงี้ยหรือว่าเรามีปฏิกิริยาว่าเราเห็นน่ะ
เออ
เขาก็เดินออกไปจากห้องหนูเลยนะพี่เป้
อืม
หนูก็เลยไม่เข้าใจว่า เอ้ย มันเป็นเพราะเราหรือเขามาทำไมหรือเพราะเราเคยให้เขาแล้วเราไม่ให้เขาเลยมา
อืม
แล้วเหตุการณ์แรกกับเหตุการณ์สองเขาคือคนเดียวกันไหม
เออ
นั่นแหละแหวนถึงไม่เข้าใจพี่เป้
อืม
อันนี้คือแต่ในความรู้สึกของหนูอะที่เจอเหตุการณ์หนึ่งและเหตุการณ์สองเนี่ย
ครับ
หนูว่าเป็นผู้ชาย
อืม
และหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าจากที่หนูรู้มาคือเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์สองอะมันเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็คนที่โรงงานอะเขาบอกว่าเป็น น้องเจ้าของโรงงานที่นี่ที่เขาเคยเสียที่นี่
อืม
หนูก็คิดว่าอาจจะเป็นเขาหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้อันนี้คือในความคิดหนูนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เหตุการณ์ที่สามเนี่ยเมื่อน่าจะประมาณเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยแหละค่ะพี่เป้ หนูเนี่ยก็เข้ากะดึกเหมือนเดิมแต่คราวนี้เปลี่ยนที่นอนพี่เป้ความที่ตัวเองง่วงมาก
อืม ครับ
พักเบรกนี่แหละพักเบรกเลย ขึ้นไปนอนบนออฟฟิศเถ้าแก่เพราะว่าเถ้าแก่ว่าถ้าเวลากินข้าวเนี่ยขึ้นไปบนออฟฟิศแกก็ได้มีแอร์มีอะไรตู้เย็นก็มี หนูก็ขึ้นไปนอนบนออฟฟิศ
ครับ
แฟนก็อยู่นะคะวันที่ขึ้นไปนอนอ่ะคือเรานั่งกินมาม่ากันเนาะแล้วก็ต่างคนต่างพักผ่อนอ่ะเนาะ ไฟก็ไม่ได้ปิดนะพี่เพ่
อืม
เปิด แฟนหนูก็นั่งตรงข้ามกับหนูหนูก็นอนบนโซฟา นอนตัวยาวไปเลยแฟนเขาก็นั่งปกตินี่แหละไฟก็ไม่ได้ปิดแต่ว่าหนูเอาหมวกเนี่ย ปิดหน้าตัวเองไว้ <laughs> ให้มันมืดนะคะ
ครับ
เราก็ไม่ได้พะวงอะไรเนาะเพราะว่าแฟนนั่งอยู่เราก็ไม่ได้กลัวเพราะว่ามันไม่ใช่สถานที่แรกไง พอหนูนอนปุ๊บได้สักพักนึงคือเวลาพักมันแค่40 นาทีอะพี่เป้
ครับ
นอนได้แป๊บเดียว ในความรู้สึกเราอะ เหมือนแบบมีผู้หญิงร่างใหญ่ๆอะพี่เป้เห็นผู้หญิงฝรั่งหุ่นตัวใหญ่ไหม
เคยครับ
แต่ว่า ผู้หญิงคนนี้มาให้เราเห็นนะแต่ว่าตัวดำๆใหญ่
เออ
ๆเดินมาหาหนูปุ๊บขึ้นคร่อมหนูเลยพี่เป้
เออ
ขึ้นคร่อมหนูปุ๊บแล้วก็ตะโกนใส่หน้าหนูทำบุญให้กูหน่อยทำบุญให้กูหน่อยเอ้า หนูก็เลยแบบอะไรวะ
อือ ครับ
คือฉันเปลี่ยนที่นอนแล้วนะ
อืม
และเธอคือใครอ่ะ ก็แบบกดหนูอ่ะบีบคอหนูอ่ะแล้วหนูก็ดิ้นดิ้นดิ้นนะ หนูก็เอ้าเราก็เรียกแฟนเนาะเธอได้ยินฉันไหมเธอได้ยินฉันไหมเราก็เรียกเรียกนะพี่เป้
ครับ
เรียก แต่เขาก็ไม่ได้ยินนะพี่เป้ จนหนูแบบฮึดสุดท้ายอ่ะไม่ไหวอ่ะเหมือนสู้กับเขาอ่ะ
อืม
ดันอ่ะพยายามดันดันแล้วหลุดออกมาได้ปุ๊บสะดุ้ง หนูก็ถามว่า เธอไม่ได้ยินที่ฉันเรียกเหรอ ก็ไม่นะแต่ฉันก็มองเห็นเธออยู่ว่าเธอดิ้นไปดิ้นมาเอ้า
ครับ
หนูก็เลยบอกเอาแล้วเธอไม่คิดจะตกใจเหรอฉันดิ้นทำไม
อือฮึ
เอาก็ไม่รู้เนาะนึกว่านอนดิ้น ดูมันตอบหนูดิพี่ทั้งที่เมียจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
คราวนี้หนูก็ถามว่าแล้วมันก็ถามกลับหนูมาว่า เอ้าแล้วเธอเจออะไร จะไม่เจออะไรรายการเดิมอีกแล้วเธอผีอำ
อืม
แล้วมีการก็เลยเล่าให้แฟนฟังอย่างที่หนูเล่าให้พี่เป้ฟังเนาะแฟนว่าเอ้ยเธอมันใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย กูก็ไม่รู้อะแต่มาอย่างงี้ก็ไม่ดีนะเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เสร็จแล้วพอ หลังจากตอนเช้าปุ๊บหนูก็โทรหาแม่เลยนะพี่เป้ ม้า หนูโดนอีกแล้วโดนแบบแปลกๆมาถึงจู่โจมหนูเลยขึ้นคร่อมหนู
อืม
แล้วก็บอกให้หนูทำบุญ หนูว่าม้าเช้าเนี้ย ตักบาตรให้หนูด้วยนะ แล้วก็บอกเอ่ยถึงคนนั้นแหละ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาชื่ออะไรอ่ะแต่เขาบอกว่าเขานั่นแหละ หนูก็ให้แม่บอกงี้เนาะ
อืม
พอวันนั้นอ่ะวันนั้นที่หนูคุยกับแม่พี่เป้ อีก2 วันมาเป็นวันหวยออก หนูก็ให้แม่ซื้อหวยเลย
ครับ
หนูก็ไม่ได้ถูกเยอะหรอกนะคะก็ถูก10 บาทแหละซื้อตามคนแก่เนาะให้คนแก่ซื้อไปอะนะ
อืม
ก็บอกเขาว่าถ้าแหวนทำบุญให้แล้วคุณต้องให้แหวนถูกหวยนะถ้าคุณมีจริงอะไรเงี้ย
ครับ
แล้ววันนั้นมันก็ถูกจริงๆพี่เป้
อืม
ก็เรื่องราวทั้งหมดก็ประมาณนี้ค่ะ
อืม
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแล้วก็ไม่เคยนอนทั้งในห้องแต่งตัว ในห้องเฒ่าแก่ก็ไม่นอนอีกเลยค่ะตั้งแต่นั้น5 ปีแล้วก็ไม่นอนเลยค่ะพี่เป้เรื่องก็มีประมาณนี้แหละค่ะ
เออ ก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเขาและเธอคนนั้นคือใครก็เหมือนไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
เออ อืมนะครับอาจจะเป็นคนที่เคยเขาอยู่มาก่อนหรืออาจจะเป็นคนที่เขาเสียชีวิตอยู่ในห้องนี้แล้วทำไมเขาต้องลากเราเข้าไปในห้องน้ำด้วยไม่รู้เหมือนกัน
นี่ พี่ พี่อย่าพูดขนาดนั้นพี่หนูอยู่ในห้องที่เกิดเหตุพี่
อืมๆเข้าใจครับกำลังประมวลผลอยู่ว่า ทำไมเขาต้องลากเราไปในห้องน้ำ ทำไม
นั่นแหละ
เขาต้องเจาะจงเป็นเราแค่คนเดียว เออ
ใช่ค่ะ
หรือว่าเราสื่ออะไรบางอย่างกับเขาได้ กับการที่เรามีความเชื่อกันว่าถ้าวิญญาณหรือ ภูตผีที่เขามาขอให้เราไปทำบุญอย่างเงี้ยนั่นก็แปลว่า
ใช่ค่ะ
เราน่าจะมี บุญ เยอะที่มันมากกว่า กรรมที่เราทำอะนะเขาเลยมาขออะ
ค่ะ
เออประมาณนี้หรือเปล่า
ค่ะ หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าก็มีเหตุการณ์ก่อนหน้าที่จะมาเกาหลีอยู่นะว่าแบบเจอเรื่องประมาณเนี้ยมีอยู่
เออเออเออก็ อืมอืม
แต่ว่าเจอแบบจริงๆจังๆเป็นๆไม่มีหรอกค่ะแต่ไม่คิดว่ามาอยู่นี่เราจะเจอไงพี่
อ๋อ ครับอืมน่าจะมีทุกที่แหละฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าเราจะโชคดีจะไปเจอตรงไหนมากกว่า เออ
ค่ะ
นะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคุณแหวน
ยังไงถ้าหนูพูดเร็วเกินไปหรือว่าเสียงมันสั่นขอโทษด้วยนะคะ
อืมเดี๋ยวคราวหน้าลดเสียงหัวเราะลงนิดนึงนะ
ค่ะค่ะ
อืมได้ฮะโอเคขอบคุณมากคุณแหวนที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังนะขอบคุณมากแล้วก็ ตอนเนี้ยน่าจะเที่ยงคืนกว่าที่เกาหลีใต้ แล้วคุณแหวนทุกทีนอนดึกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ของหนูช่วงนี้หนูเข้ากะดึกก็ที่นี่เข้ากะดึกก็จะเป็นเช้าสอง
อ๋อ อืม
ดึกสองอะค่ะพี่เป้ต่อเดือนนะคะแต่ช่วงนี้หนูจะเข้ากะดึกอาทิตย์หน้าหนูจะเข้ากะเช้าแล้ว
อ๋อ อืมครับได้เดี๋ยวถ้ามีเรื่องราวที่เกี่ยวกับ ที่ประเทศนู้นที่เกาหลีใต้ มาเล่าให้เราฟังนะ
ค่ะ ได้ค่ะพี่เป้
เออ โอเคขอบคุณมากครับแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคุณแหวน
ค่ะขอบคุณค่ะพี่เป้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ